สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Warship กันอีกเช่นเคยเลยนั่นเองนะฮะคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ตรงตามชื่อคลิปเลยเนาะก็คือเป็นคลิปของการ research สายนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นการ research ของการ stack สายนั่นเองเนาะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการรีสายเนี่ยคือยังไงและทำยังไงเดี๋ยวผมจะแปะคลิปนี้ไว้ด้านข้างนะครับหรือไม่ก็ด้านล่างนั่นเองก็จะได้เข้าใจกันเนาะเอาละนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในสายวิจัยกันก่อนเลยนั่นเองนะครับว่าเรานั้นควรที่จะรีสายอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็ทำไมนั่นเองเนาะไปตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในหน้าของสายวิจัยกันแล้วนั่นเองนะครับซึ่งสายที่ผมแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะ stack การรีสายเนี่ยนะครับก็คือเป็นสายของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็คือสายของ Destroyer ที่มีชื่อว่าฮารุกุโมะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสายด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะซึ่งสำหรับใครนะครับที่งงว่ามันทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้คุณได้คำตอบแน่นอนนั่นเองนะครับผมจะทำทีละขั้นเนาะซึ่งอันดับแรกนะครับที่คุณจะต้องเตรียมเนี่ยนะครับก็คือ1เลยนะครับแต้มฟรี XP นั่นเองนะครับหรือว่าที่คนอื่นเขาเรียกกันว่าดาวเขียวนั่นเองนะครับซึ่งคุณต้องเตรียมไว้อย่างต่ำนะครับประมาณที่ 690,000 นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็ 700,000 ไปเลยก็ได้นั่นเองเนาะอันนี้คือในของขั้นตอนแรกนะครับส่วนในขั้นตอนต่อมานะครับนี่เลยนะเราไปที่ฮารุกุโมะเนาะแล้วเราก็กดคำว่า research ได้เลยนั่นเองนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะบอกว่ามันต้องใช้ research เนี่ยนะครับจำนวนเนี่ยนะครับ 676,290 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กด yes ไปนะ <coughs> ทีนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเอ้ยเรา research ไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องซื้อเรือกลับมาไหมถูกไหมมันจะมีความสงสัยตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับซึ่งผมตอบเลยนะครับว่าไม่จำเป็นนะครับเราสามารถที่จะรีทับไปได้เลยนั่นเองนะครับเราไม่ต้องซื้อเรือกลับมานั่นเองเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมรีไปแล้วนะครับคือทีแรกมันคูณ5อยู่แล้วนั่นเองเนาะซึ่งถ้าผมกดรีไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคูณ6นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าผมแนะนำก็รีตอนที่มันครบเวลาของมันดีกว่านะครับก็คือช่วงคูณ2นะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยอะไรนั่นเองเนาะแต่ว่าทีนี้คือผมก็นั่งเล่นเรื่อยๆและมันก็ได้ดาวเขียวมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่ได้สนนะครับว่าจะต้องรอ3เดือนก่อนแล้วค่อยรีทีนึงและก็คือถ้าหากดาวเขียวผมเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ผมก็จะรีมันเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะ stack สายมันไว้นั่นเองนะครับนะก็มันก็จะเป็นตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็รี stack มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นคูณ5เนาะถ้าผมกดรีณตอนนี้อีกนะครับนี่เราสามารถที่จะกด reset ได้เลยนั่นเองนะมันก็จะกลายเป็นคูณ6นั่นเองเนาะซึ่งแต่ละอันนะครับนี่นะครับคูณ5นะครับคิตาคาเสะเนาะอากิซุกิก็คูณ5นี่ชิราซุยุก็คูณ5เหมือนกันนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็คูณ5เหมือนกันนะอันนี้ก็มินิคาเสะนะครับนะก็คูณ5เหมือนกันนั่นเองนะครับนะอันนี้สำหรับคนที่กลัวนะครับคุณก็ไม่ต้องกลัวเนาะคนก็นี่กดรีสายไปเลยนั่นเองนะครับมันก็จะถามว่าเนี่ยคุณพร้อมที่จะรีสายไหมอันนี้คือแต้มที่คุณจะได้นะในครั้งต่อไปถ้าหากคุณปลดแล้วเอามันมาเล่นนั่นเองนะครับนะเราก็กด continue ไป ก็กลับมาเป็น loop เดิมนั่นเองนะครับก็คือเก็บแต้มดาวเขียวมาแล้วก็เอามาวิจัยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับของผมก็อยู่ที่คูณ6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะเอาละนะครับก็คลิปนี้เนี่ยนะครับก็มันสั้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนั่นเองนะครับก็แค่ stack การรีสายนั่นเองเนาะโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามานั่งพูดคุยกันหรือว่าเข้ามาหาข้อมูล discuss อะไรกันก็สามารถที่จะจอย Discord กันเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับก็เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปลงแล้วนั่นเองนะครับส่วนของคูชิโร่เนี่ยผมเบรกก่อนละกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีครับ